สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีป้าลุง
สบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้อง
เอิ้นป้าลุงให้ไปว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยวะ
พอพอก็ส่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้
แกงหน่อไม้
แม่หนูน้อยเพิ่นเข้าครัว
มาดูก่อน
อ้อมหน่อไม้บ่หรือแกงหน่อไม้เลย
แกงมันน้ำขุน
ปาดพี่น้องเอ้ย แม่น้องมิ้นออมหน่อไม้สู้กินพี่น้องเคยได้ยินบ่เมนูนี่ คุณ
อย่านางบ่ลายมื้อนี้ก็เลยตำใส่เบิดเลย
คุณคุณเห็นแต่อ้อมเนี่ยพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้พี่น้อง ตำเสมอเลยบ่มื้อนี้
อืมอย่านางบ่ลาย
ปา ด
อย่านางกับเมตาดอกเอามาอีก แต่ว่าเมตาเพิ่นบ่อยู่กิน
หอมห่วยๆ
เพิ่นออกงานอีเวนต์
กับกล้วยกับปลา
อย่างเดียวนะ
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
โดดๆเลย
เลย
ผักของเฮาก็มีผักกระถินพี่น้องเอ้ย
เอาหาเด้อ
แซ่บแน่นอนพี่น้องมุดจอมากินน้ำกันพี่น้องเบิดทุกคนทุกคน แกงหน่อไม้แซ่บๆฮ้อนๆเลย เนาะ
ไอ้คืออะ
มาพี่น้องมากินน้ำกัน
มันจะของซอก
ฉันได้เขียนหัวอย่างชัด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยงพี่น้องแกงหน่อไม้
บ้านนี้พี่น้อง ถ้าหลังมันเป็นผ้าตกอีกหนึ่งบ่
เอามียังนะ
บ่เห็นนั่นน่ะ
<laughs>
พี่มือป้าพี่น้องเอ้ยเอามาลุง
เห็น
อ่ากิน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 
กินข้าวเที่ยงตอนนี้ก็ มันใกล้เที่ยงแล้วบ่จัก
ลูกบ่ ลูกลูก
แกงหน่อไม้แกงตัวเหี่ยวๆนี่มันสิแซ่บนะ
หึเหี่ยว
มันเหี่ยวตัวนี้จะมัน
เออมันคือเหี่ยวนะพ่อ
เออมันคือเหี่ยว
ข้างหัวขาคือมันเหี่ยวเหี่ยวป้ามันเหี่ยวก่อนบ่เรื่องเลย
ปลามันเหี่ยวยังมาแกงบ่
เออ
โอ้ยแบบนั้นบ่บ่แซ่บ หยังหยังเอิ้นปลาลุงน่ะแม่
สบายดีปลาลุงก่อน
เจ้าของช่องนะ
น้อยสบายดีป้าลุง
เร็วๆ อ้าวเจ้าของช่องงอแง เปลี่ยนชื่อช่องเท่านั้น
ต้องไปต่อจ้ะ
เออ
เออ
มันเจ้าของช่องบ่สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
นะ
เมื่ออีหยังติดนะ
กินมา
เออ
กินมามันหน่อยเลย
อ้าว
ป้านี่จ้ะ
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง
เมนูเดียวๆเลยพี่น้องเอ๋ย
เดียวเดียวเนาะ ผักก็มีแต่หมากกะทินพี่แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น ผักบุ้งบะโง่ควายเขาไปกินหมด
น้ำ
ปัดแม่ว่าไปตากมาเมียใส่ตา
บ้านนางปอกก็อยากกินน้ำเนาะ
เบิกกันเด้อ
นี่แหละเอาหนังไปทิ้งก็
ปันซิมี
บ่มีน้ำนะลูก ก็นี่นะเอาโลด
ก่อน
เราจะบ่มี พยายามจะบ่มี น่ะเห็นบ่
ไป
คัน คันบ่แค่แช่เจ้าอย่าหลับกินเนาะ
เออ โอ้ย เอามาแช่ลูก
แม่เจ้ามาใส่บ้าง
ปลามันอยากกลางมัน
เนี่ย
ยังยำมาอีก
ปลาดุกก้างก็ลายเด้อ
เดินเนาะ ใส่เลย แกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้อง
แกงทำไม
มาเด้อมาเด้อ
เอามาปะ
ห่อนห่อน แกงทำไมห่อนห่อน
ฮ้อนๆหลาย
อืมห้อยห้อยห้อย
เดี๋ยวเฮ็ดปวกบานใช่เลยเนาะ
อืม
เนี่ย
หอมเขาครับ
ตูมแล้วก่อน
ข้างได้คันใส่ใส่เห็ดปวกนั่นน่ะแกงหน่อไม้ คือว่า อืมแซ่บบ่เลย
เพิ่มกบกบนัวเขาเลยเนาะ
แม่
อืม
อ๋อยังอ่ะเนาะ
เนี่ย
ก็เราอีกทีออก
อ่า
อย่าเห็นเนาะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ร้อยร้อยอย่าเห็นมัน ไปย่างนอกนอกเขามา
เป็นนักเรียนเก้เลยเพิ่น
ตาย
ไอ้โห
แม่คำขาวเนาะ
มันตอนน้อยฮะ
เด้อพี่น้อง
หัวปลามันหน่อย กินแบบพอเพียงที่มอน แง่งบ่มีนะบ่ายเกลือ
อืม แมงใบเกลือ
กินบ่ได้
ร้านค้าไปแล้วใช้ร้านค้าไปแล้วมาแรง
อืม
ไปเมืองเลยซื้อน้ำมันมา สูบมาเมือง ไปกินกันมา
อืม อืม
ลูกปลาทูมาหาลูก
เอาบ้างประเทศเนาะ
อ๋อเห็นแล้วอ๋อ
คนกิน
อ๋อ
เนี่ยมันตายแล้ว โต้เหรอที่หาบ่
ทิ้งแกงแกงหน่อไม้พี่น้องเลย
อืม
ครับ
มันยังคักนะลุงเนาะ
ปลาแดกบ่ตวง
แล้วก็ที่นอนน่ะบ่คักแล้วข่อยน่ะ
มันอยากสม
ข้อยก็ว่า <laughs> แต่ที่นอนตำหุ่ง
อืม โอเคมันมัน
อืม เอาเช้าไป
ป้าไอ้แคทมันลูกกะบ่
บรรยากาศก็ครึ้มๆพี่น้องเอ้ยแต่พ้นสิมาอยู่ได้เนี่ย
เออพวกเขาแก่มาเนาะ
แก่มาแล้ว
เมื่อไร
มาละสองรถเนาะ
อืม
ต้องรถ
ใส่ยังกระสอบ
มันก็ชอบ
อืม ใจของคนนะ
อืม คำของกับ ดาบ
จะเอาหนึ่งพอน
อืม เจ้ามันไปไข่อยู่เลยตอกก็ก๊อกก๊อก
ไปใช้กระหอดอยู่ห่างอันนี้เจอ
เห็นแล้วบ่ห้างเพิ่น
น้องก็มีจุดหมายมา
ไปหอดใช้ไข่อยู่ฮะ
เดี๋ยว
ไข่ยากเลยวะ
อืม
ขอแรงน้ำอีกเผือกแก้งเข้า
แม่นใช้
กินกินอย่างไรทั้งเรียบร้อย
คือว่าหันก้อนโลกบ่
เอา ลูกไปวิ่งน่ะ ก็ปล่อยมัน
แลนอีก
ปล่อยมันก็กัดโลกโเฮ้ยเบื่อห้องอะไรอย่างไป ขอแล่นบ่ทันมันเสียอะไรสนะ
อยู่มานะ
ว่าคนอ้วนมาแลนเนาะมันสิแลนทัน
เวลาเราผูกก่อนเนี่ย
แลนกระติวกระติวกระติว ผูจะลงหอดถึงโอเค แล้วบ้านน่ะมอจึกมอกระทึ่งมัน
เปิดห้างบิ๊กๆเลยบ่
มันลักไปใช่ไหม
บ่ไปบ่มีคนออกไป
คันรถแล่น
เออ
รถบักแว้เด้อ
อืม
เปลือก เปลือก
เวลาป้า
บ่ไปหรอก
อืม
เพราะมันบ่อยากอยู่น้ำผ้ากับมันไปหมดเลย
โอ้ยคอย
น้อยบ่ได้
เอาเมียนตั้มตั้มลงจะลง
อ้าวอึดอยากเด้ปลากันเลย มือหนาตลาดน้อยมาก่อนจะซื้อให้
มอยอยู่ในประตูนี่
เผือกนะ
เออเดี๋ยวนะดิ๊ก
มันก็มายัง
เดี๋ยวมาประตู
ตัวหาพันบ่เป็น
ไป
อืมตัวหาพันเนาะ
เออ ตัวหาพัน
หกตัว
หกตัวสามสิบ
พันบุญว่าแล้ว
มันหลุดฮะ ป้ามึงขาหลุดตลาดหน่อย
อืม
ห้ามหยุดมาวะ
ถูกไหมเนี่ย
ปลา
นี่เข้าใจเลย
ปลาเมื่อยเสีย
กินยังได้กระแทกคือเก่าพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้เนาะ ได้
เออมีบอกแหวนมาคุยเนาะ
ไม่ไม่ว่า แซ่บทุกเวลาเลย
อยู่หน้าเขาลุงคือแบบ
นี่นะ
น้ำเต็มให้หน้ากับบ่มีผักแหวนเนาะ
ป้าเอามาเอาแล้ว
แปลกอะไร
อืมนี่กูเก็บกับลุงมิน
อืม
น้ำยาโนน ยังไงกูกัน
โอ้ยในตีนหกคูณ
ปูน
ตักลายบ่ได้พี่น้อง
มีเผือกขนาดนี้
อืมมาพี่เลยเปลือก
อืมเข้ามาในบ้าน
อืม ยายเปิดอาละวาด
ได้ได้ได้
มันน้องมันเลยสิผ่านได้ มันสิผ่านกล้องเลยตอนนะ
โอ้ยดอก
นั่งลงเด้อ
มันก็จักความ
เดี๋ยวนอกเลยค่ะ
เนี่ย
หู
อย่างนี้นะ
หูเกินโต
จุดเด่นของเพิ่น
กับหัน
หูใหญ่กระโต
กับอัน กับเป็นแบกเงินเอออย่างเงี้ย มันแบกในอันนั้นมันนาเฮ้ย
บางคุย
อืม เอาไปตักเขาอันผัดให้กินตักกินตักกิน
ไปเที่ยงเขาอีก
อ้าวเมื่อวานนี้ คือที่แม่มันแหลนออกไปเฮือนเขาแล้วมันแหลนนำพี่ไอ้กับพี่ไอ้พูด ได้ยินโดดไปในแหลน
มาไปเขาบอกว่าบอก
ว่าไหม
เจ้าว่าบ่แจ๊บโทรให้มาเอาวิ
เออพยายามไป
เราคือฮู้ว่ามาในเฮือน
อ๋อ
หน้ากาก
หมอเห็นมัน
กิโลกิโลตัวนะเอาคำใหม่ตัวนี้
มันขึ้นมาเมื่อนั่นเด้เมื่อว่าเขาอีหลาดชิเมื่อนน่ะ
อืม
อยากเอาขึ้นเตียงมาสอง
เราเห็น
อันสุเพิ่นเด้อมันลง ว่าสิเมื่อสิเมื่อมันหล่นหนี
อืมนี่เลยไปหน่อย
อืม
คือหมูฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
คือหมูเอ้าไว้
แต่ยังหัวถงหน้าค่ะบอกหมด
นี่นะ
เจ็บไปมองจนลงน้ำหน้าเลย
เจ็ดโมงเช้าผม ว่าเอาอะไร
ใบยำเจ้ามันมีคนได้
เออ
สวยๆไปโลด
มาแถวนั้นก็ได้
อืม มาบอกกันยังไง
เอาเลย แสบคือเก่าปลาลุงแสบคือเก่าลงมานะ นาทีนึงนะ
ปะมึงเด่นโนมินเนาะตอนนี้ไง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ตอนใหญ่ๆเนี่ยมันเสีย
เจ้าก็กินใช่ไหมตอนไง
ก็ค่อยมากินในตอนใหญ่
โอ้คือสลาว
มันฮ้อน
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ตอนใหญ่เราคักกว่าเนาะตอนนอนเนี่ยมันบ่ได้ยำ
คุณเผือก
นอนอยู่นอนลง
เจ้าเกลือขาวมากินอยู่สิ
กินนะเนาะ
เบิด
บ่เบิด
จากเด้อคอยบ่ได้เบิ่ง
เหลือแต่ตอน
ตลาดบอกว่าปูข้อเมียนมาเลย
เนาะ
อือหือ
เอาทำไมพอไหวอยู่
นะนะนะ
แม่หน่อยกันหนักมากินถึงเนาะ
มันนอนลงอ่ะดินอนลงถามก่อนมาอยากเบิ่ง
มันจะบนกอง
มันยังเบิ่งว่าเจ้ากินข้าวลอยทำใด
อืม
จะได้ร้ายให้มันเบิ่ง
เอา
กินออกแล้ว
ตา
ปลาน้ำ หาเบิ้งใบ
หลังไอ้ตาเด้อ
ข่อยอยากกินตอนใหญ่นะมันบ่ได้
บอย
อันนี้กิโลนี่กิโลนี่
สั่งไอ้ตาเด้อ
นั่นนั่นนั่น
เบิดจากเบิดอยู่กะดำเงิน
บ่หมดแล้ว
เริ่มหมด
หันโห
ยังประมาณแปดเก้าสิบ
อืม
เออ
สิบแล้ว
การละร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมัด
แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด
อ๋อเดี๋ยวขอช่องอ่อนเนาะ
เอา
เก่งสมควรจ้ะ
หมดไปร้อย
อืม
เราคุณลกแล้วคุณ
อันมาเก่งสมควรนะว่าผู้โลก
เจ้าว่าสิเบิดเท่าไรก็ให้แต่เจ้าว่าว่า
โลกหลายคน
สี่ห้าสิบกว่า
มันเลย
เกือบร้อยไปแล้วเอาว่าเอาว่ายังเจ็ดแปดสิบ
อืม ของเราจะเก้า
ให้บักง่าย
เก้าร้อยแปดสิบเนาะเออแปดสิบเอ็ด ก็เลยเจ็ดแปดสิบของมันไปร้อย
มันจะไม่ได้คือ
ดำอย่างเดียวบอกว่า
สองโมงสองโมงไปกินข้าว
แสดงว่า ตาตัวนี้น่าจะได้หลายเติบ
สองโมงกินข้าวเที่ยง
อืม
เอาละ ฮะน้องครับ สองโมงกินข้าวเที่ยง พักหน่อยนึง
เหงาต่อ
มันยาวต่อ ไปเที่ยง
แหะท้อง
ได้คน
ค่ำ
เด้อ
ได้คนงานประมาณสามโมง
คนงานลงสามโมง
อืมบางทีบ่ไล่มาประมาณสามโมง แต่กระเทียมค่ำเนี่ยมาซอย ช่วงค่ำ
แกคือคนยิง
สองคนนะก็บ่แล้ว ดูดน้ำก็ ตอนได้เทื่อก็บ่ขึ้น
ดูหน้ามองหัน
น้ำบ่ค่ะ
พี่อยู่
ลองลูบหัวหน่อยหน่อย
ดูตะโกนไม่ใช่โน้นเนี่ย ทางโน้นโน้น
เออดูดูในไฮเดียวกันนั่นแหละ
ให้เดียวกันนะนะ
หนูกิน
ไม่ใช่โน้นนะ
อ่า
หนูมาได้ลูก
สองมือเลยเป็นตะพนอยากตกเนาะ
อืม
ว่าบ่ตก
สองมือ
กะกันได้ไม่เอา
ขึ้นเนาะ
เอาไป
ตัวยิ่งเนี่ย
เออ การนั้นตัวผู้คนมาลุกเอาเนาะ
ตานะบ่
อืม
เอาที่ท่านั้นก็
ไปต้องตัวมันไหน
เจ้าข้าวเอาบ่
มันก็น้องนะ
เออเฉพาะในนองนี้
อืม
ตั้งให้ลูก
ไม่น้องไม่รู้ก็มีมาดำนาคน
เอามันขึ้นมา
ขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุมสุขคนสุหมองสุบอนที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี พี่ลูก